ไปไหนมาไหนฝนตกอีกแล้วโอ้ไปไปซื้อโซ่กัน ไปหวานเปียดไปเปล่า ไปครับ ไปไปกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยครับ โอเคครับ โอเคครับแล้วก็ซื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับก็เป็นโซ่ อาร์ เค นะครับน่าจะเหนียวอยู่นะครับ ครับโอเคครับเดี๋ยววันหลังก็จะมารีวิว ที่ร้านนี้ครับ ร้านพิงครับ ก็ย่านนี้ก็ดงอะไรครับ ผมก็เลยอยู่ไม่ได้ครับก็ต้องซื้อ ของให้น้องครับดูของในร้านครับโอ้โหเพียบ ว้าว ดูครับความงาม เดี๋ยวไปเจอกันที่ไปรษณีย์เลยครับโอเคครับ
Aku lagi cari mama mama muda buat kasih uang sejuta. Na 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 na.
โอเคครับก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยที่ใช้มอไซค์เป็นยานพาหนะครับวันนี้พบกับ channel ช่างต้อมนอกกระแสครับ วันนี้มีภารกิจครับ ต้องไปส่งโซ่ให้ สายชิวครับ เห็นโซ่เขาขาดบ่อยเหลือเกินครับ แต่ว่าก็ ผมเห็น ตอนที่โกไนกับ อาร์มพลัม test ครับ ก็กลัวโซ่เขาขาดครับกลัวจะเป็นอันตรายนะครับก็ ซื้อของดีๆให้เขาไปเลยครับ ผมก็ส่งโซ่ไปเป็นกำลังใจให้สายชิวเขาหน่อยครับแบบว่าให้เขาได้ test รถได้ราบรื่นได้ถอดถอกจน หมดปอกหมดปลายของเขานะครับ ก็เป็นโซ่ อาร์ เค Japan นะครับก็คงจะ ใช้ได้ดีครับเพราะว่าผมเคย test มาแล้วครับ กับรถที่เครื่องแรงสูงนะครับก็ไม่ขาดครับเสา เป็นเสา ไอ้นี่ขาดแทนครับเสาสเตอร์ครับ ก็ลองดูครับ เอฟ ซี สายชิวก็จะว่าผมนะเพราะว่าผม อยากให้เขาจริงๆครับเพราะว่าผมก็เป็น เอฟ ซี ของสายชิวคนหนึ่งเหมือนกันดูเขามา สามสี่ ปีแล้วคืออยาก มีอะไรให้เขาบ้างครับ เพราะว่าแถวนี้ก็ผมอยู่ไม่ได้ครับคือดงอะไรครับอเงินสายใหม่ครับแถวตลาดทรัพย์เจริญนะครับมันเยอะจริงๆครับอยากได้อะไรของเก่าของใหม่มีหมดครับ ก็ถ้าใครอยากได้อะไรทักเข้ามาในคอมเมนต์ในคลิปผมได้นะครับผมก็จะจัดสรรให้ได้ครับ ก็หาให้ได้ครับเพราะว่าแถวนี้อะไรเยอะมากครับ โอเคครับก็ปรึกษากันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปส่งของกันเลยครับตอนนี้เพราะว่าเมื่อวานนี้ซื้อของวันอาทิตย์ไปรษณีย์ปิดครับ ส่งอะไรไม่ได้เลยครับต้องมาส่งวันนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวไปกันครับ ไปครับแล้ว ไปรษณีย์กันครับไป
ไปรษณีย์เหรอ
ครับเดี๋ยวไปส่งกันครับไปส่งของให้ก่อนครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ โอเคครับ ก็มาถึงไปรษณีย์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ เอฟ ซี เสี่ยโอมเขาจะด่าเราหรือเปล่าวะหาย ไม่ <laughs> เป็นไรนะ เราเป็น เอฟ ซี เขาคนหนึ่งเหมือนกัน ไปส่งของ ให้เสี่ยโอมกันดีกว่าครับโอเคครับ ซื้อกล่องครับ ว้าว โอเคครับ โอเคครับแล้วเจ้าหน้าที่ก็ก็ส่งใบเสร็จให้ครับ เดี๋ยวให้โกไน เป็นบ้านเลขที่ของโกไนครับส่งไปที่บ้านโกไนครับ เดี๋ยวให้โกไนไปส่ง ให้ เสี่ยโอมครับ โอเคครับส่งไปที่เรียบร้อยครับเดี๋ยว เสี่ยโอมรอรับของได้ที่บ้านเลยครับเดี๋ยวให้โกไนไปส่งให้นะครับเพราะว่าผม รู้จัก บ้านเลขที่โกไนเท่านั้นครับผมคุยกับโกไนแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวกลับบ้านกันเลยครับไปกันครับ โอเคครับก็ ถึงบ้านไปที่เรียบร้อยครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็ สิ้นสุดแล้วครับก็ เดี๋ยวไปทำงานต่อครับโนโวครับจัดสภาพครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องช่างต้อมนอกกระแสด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย เฮ้ยหามเอ้ยฝนจะตกหลักลืมตากผ้าให้เมียอ่ำโอ้ไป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 ก่อนเด้อ ไปตากผ้าก่อนแป๊บนึงจะยังไม่เห็นรถไป
Aku lagi cari mama mama muda buat kasih uang sejuta. Na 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 na.